สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เฮาสิพา ไอ้เจ้าขาวนะครับเนาะไปเข้าศูนย์ BM นะครับว่ามันจะมีค่าใช้จ่าย จักบาทหลังจากที่ซื้อมา3 ปีวะ หมด ไอ้ค่านะไม่ทันนั้นหมดไป ค่าบำรุงรักษาฟรีอ่ะว่าง่ายซะหลังจากที่หมด ประกันฟรี ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่อหนึ่งครั้ง ที่ศูนย์ BM จะใช้เงินเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เมื่อเปรียบเทียบกันก็ว่ารถญี่ปุ่นกับรถยุโรป การบำรุงรักษา มันสีราคามันสีซ้ำไหนความแตกต่างสีซ้ำไหนสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ คิดอยากออกรถยุโรปเนาะรถหรูๆรถหรูๆรถหรูๆว่า
ก็ดูดู <laughs>
คุ้มไหมกับที่ออกรถมาแล้วก็ผ่อนงวดไปเบิ่งกันครับไปเข้าศูนย์กันว่า ค่าใช้จ่าย รถ BM คันนี้ประมาณ3 ปีเนาะ เข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ต่อหนึ่งครั้งสำหรับคนที่จะออกรถ BM นะไปดูกันปะ ไปครับ จะทุกข์ นี่มันจียัง มันเหมาะแก่การขับขี่ไหม ไปครับ ก่อนที่เราจะเอาเข้าศูนย์นะครับเนาะมันจะเตือนนะสิครับพี่น้องครับเบิ้ง มันจะขึ้นเตือนอย่างนี้นะครับ
ไม่ได้ขี้ฝุ่นแท้
นี่จะขึ้นเตือนอย่างนี้ เนี่ย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันจะบอกเลยนะครับเนี่ย ต้องเข้าศูนย์มันจะขึ้นเตือนที่ตอนมันจะไม่ลบจนกว่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถึงจะลบ
อ๋อมันจะบ่ลบเลยเนาะ
จะค้างนี้
มันจะค้างค้างเกเดไว้จังซี่ล่ะ
ใช่ครับจะบอกนี้ เราต้องเอาเข้าไป พอเราไม่เข้าปั๊บมันก็จะ เตือน น่ารำคาญนะครับเนาะ คล้ายๆว่าบีบบังคับไม่ให้เขา
มันต้องเข้านะ
ถ้าไม่เข้าก็มันก็จะนับถอยหลังประมาณ1,000 กิโลอะไรเงี้ย มันก็
อืม
1,000ก็ลดลงมา ถ้าเลย1,000นี่มันก็จะขึ้นแดงแล้วอันตรายแล้ว
เขากับญาติรถเขาเป็นหยังเนาะแห่งนี้ได้ภาษาอังกฤษบาทที่เนี่ย
คนต้องไปนะคนต้องเข้านะประมาณนั้นครับนี่นะครับ บีบบังคับไปในตัว <laughs> จะต้องเข้าถ้ามาหาไหนขี่รถญี่ปุ่นไหนขี่เลยไปจัก 3-4 พันโลก็
เสย
เสืออยู่พอได้อยู่เด้ นี่โอ้พอได้ นี่นะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางเข้าสู่อุบลราชธานี ศูนย์ BMW ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ต่อหนึ่งครั้ง นี่ครับเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง สามารถ เอารถมอเตอร์ไซค์หรือดาวรถกระบะได้หนึ่งคันหรือเปล่า <laughs> เราต้องติดตามไปดู สำหรับคนที่ตัดสินใจจะซื้อนะครับรถยุโรปนะครับเนาะ มาดูก่อนครับว่าค่าใช้จ่ายมันมีอะไรมั่ง อยากบอกกันนะว่าผมก็พลาดไปแล้ว อย่างน้องเมียอยากได้ ถือมาอะไรจะได้พี่น้องครับมันแล้ว เมืองมันไปตัวบาทนี้
แต่ขับดีนะ
ถามว่าสมรรถภาพความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนนี่ยอมรับครับผสมราคาเขาหน่อยเนาะ3 ล้านกว่าเนาะ คุณภาพการปรับขับ สามารถขับไปเลยครับ100 700 8 200 210แบบธรรมดาครับปุ๊บปั๊บเกาะถนน ไปเลยสบายสมกับมันแพงกันละ ไป เดินทางกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะฮอดแล้วครับพี่น้องครับ มากับเมียอีกเช่นเคย
ดีค่ะ
เจดินก็ติด ทุกสถานการณ์
ท่านได้ผัวไหมท่านผัวได้เมียไหม
นี่ครับฮอดแล้ว ศูนย์BM อุบลราชธานีนะครับ มาครับพี่น้องครับ ก่อนนะครับพี่น้องนี่เราเข้าไปจอดนะครับนัดไว้เวลา 10 โมง เช้า ถึงแล้ว จะมีรปภ.ต้อนรับอย่างดี เราเข้าไปจอดในซอก นี่จอดในซอกนะครับผมนี่ พี่รปภ.เป็นโบกแล้วครับนี่ บริการแบบทุกประทับใจ ถึงแล้ว นี่ครับก็จะประมาณนี้เวลาว่างๆรอรถ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สนใจไหม
สนใจไหมคะ
เปลี่ยนไหม อันนี้คือรถ
รถสีดำนะสีดำ
เราเนี่ย
เหรอ
ดาว 50,000 520D นะครับอันนี้รุ่นใหม่กว่าเราล่าสุด
อ่า
มาดูสิเหมือนกันไหม
อันนี้
ออปชั่นเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ทุกอย่าง เหมือนกันไหม
โอ้กลิ่นรถใหม่
กินเจ็ก
กลิ่นรถใหม่
กินยุโรป
อือหือ กลิ่นรถใหม่นะคะ หน้าจอใหญ่กว่าของเราไหมหรือว่าเท่ากัน
ใหญ่กว่า
นะหน้าจอใหญ่กว่าเออมีปุ่มนี้ด้วย
มันก็จะมีเพิ่มมานะออปชั่นเขา
นี่ไง อันนี้คือเพิ่ม แล้วอะไรอีกบ่รู้แต่อันเก่าก็ยังใส่บ่เบิดอยู่ จำบ่ได้เพิ่นบอกว่าอีหยังแน่จำไม่ได้ใครสนใจนะ ดาว50,000เท่านี้
ใช่เหรอโบนัสไหม ครับผม ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ แล้วก็ พนักงานก็เอาเอกสารไม่เซ็นนะครับแต่เขาไม่ได้ให้เขามา ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับตอนแรกนึกว่าเขาจะให้เนาะ
อืม
ก็ 5,000 กว่าบาท
5,000 กว่า
เดี๋ยวมันเป็นน้ำมันเครื่องซื้อได้ 5,000 กว่าบาทครับพี่น้องครับ แต่ว่า เราได้ซื้ออะไรนะค่าอะไรนะ
ค่ะนี่อย่าง maintenance น่ะ
เรียกอะไร
BSI อ่ะ
BSI เพราะฉะนั้น 40,000 บาท ได้จ่ายไปก่อนแล้ว
45,000
40,000 บาท เท่ากับ 100,000 กิโล
อืม
หรือว่า 2-3 ปีหรือว่าครบ 100,000 ก้อนก็ได้ประมาณนี้ 40,000 100,000 โลเอาง่ายๆซะ แต่ว่าที่เขาให้มา 5,000 กว่าบาทแล้ว
ค่าใช้จ่ายนะคะแต่ละรอบถ้าจ่ายเงินเองนะ5,000กว่านะ
5,000 กว่า
แพง
นี่เป็นเครื่องซื้อได้ถ้าครบรอบอย่างอื่นเนี่ย เกือบ20,000 20,000 กว่าพออยู่
เออ รอบไม่ได้ซื้อต่อแล้วมัน20,000กว่าเนาะ
ใช่ครับมันจะมีหลอกของมันนะรอบที่ต้องเปลี่ยนอะไรมั่งนะ
เออ อืม
ต้องเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่จุกๆ20,000 กว่าครับแต่รอบมันไปจัง รอบนั้นแบบ สุดๆอ่ะ จะมีหลอกมันนะญี่ปุ่นด้วยกันมันมอเลยญี่ปุ่นด้วยกันมันมอ ก็2-3 พัน 5,000ก็จะเป็น 16,000 17,000เนี่ยรอบที่ต้องเปลี่ยนอะไรมันเยอะๆรอบ
อืม อืม
100,000 โล 200,000 โลประมาณนี้มั้งเนาะ
อืมเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่หลายบาท
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนตัวอย่างกันหนักแห้ง
อืม
อันนี้ก็5,000 กว่าบาทกับ6,000แต่ถ้ารอบที่ต้องเปลี่ยนอะไร ก็ประมาณกับ20,000 กว่าพี่น้องไอ้อินการหน้าผากได้ซื้อมาใส่ได้คันหนึ่ง <laughs> สุดยอดครับเหมือนว่าจะซื้อแต่มาครับอย่างเดียว ต้องมีเงินสำรองไว้ ดูแลรถด้วยเนาะ
แม่น
มันก็โอ้ยครับพี่น้องก็เหมือนว่า
ประกันกับแพง
โอ้ยดาวถึกแท้ดาวอัน2-3 หมื่น50,000ก็รถมาขับไปแล้ว แต่ว่างวดนะครับกับบำรุงรักษารถนี่โอ้พี่น้อง จัง แต่ว่าบางคนออกรถมาสี่ประตูได้แต่งโอ้โดดเตี้ย ใส่เครื่องเสียงครับไปเปียเดียวครับก็ยึดซ้ำ <laughs> ยากครับต้องมีเงินเติมน้ำมันด้วย
จ่ายค่างวด
จ่ายค่างวดมีเงินเติมน้ำมันโอ้หลายอย่างพี่น้อง
ค่าบำรุงรักษาค่าประกันภาษีพรบ
เพื่อแล้ว เห็นแต่แหงมาส้นกันมาเนี่ยโอ้ฉีดปีเนาะ ปวดหัว
ยังรถหลายคันยังเมื่อยอ่ะ
เนี่ย เมื่อยอ่ะทำยังไงพี่น้อง
นี่อันนี้ก็หายไปแล้วเนี่ย
ก็สรุป คือก็ 5,000 กับ 6,000 เนาะ นี่นะครับศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องซื้อ ไม่ได้รวมอย่างอื่นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ซับนี่นะครับพี่น้องครับเอามาฝากว่าในการเข้าศูนย์แต่ละครั้งเราต้อง
โอ้
จ่ายเงินเท่าไหร่แต่ว่าห้องไหนจ่ายสื่อลงนานแล้ว40,000นะครับถึง100,000 โลแล้วนะครับ แต่ถือว่าเกิดว่าการจะประหยัดกว่าเนาะ
แม่น
เพราะว่าแต่ละรอบเนี่ยมันหนักแห้งครับอันนี้คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็คือ แพงอย่างนั้นเหรอ มันเครื่องมันบุกละจักบาทวะ
อ๋อเขาบริการดีเนาะ
บริการดีบ่
เออเขาให้กินกาแฟกับขนมปังอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ขายกาแฟเนาะ แก้วเลยแก้วเลย
อะไรนั่งแอร์
อ่ะสำเร็จนะครับพี่น้องครับเดินทางกลับบ้านก่อน แล้วคลิปนี้สวัสดีครับผม
<laughs> ดีค่ะ
จวดจ้าดฟาดเบิ่มมึงก็พี่น้อง เมื่อย